เฮ้ย จัดไปอีกรอบหนึ่งโอ้โหอีสานเขียว <laughs> ไฟกวนอิมเต็มหน้าจอ คำเตือน เหมาะสำหรับผู้มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมว และกิจกรรมเป็ดปั่นแปะสูตรใครครับ รับไปเลย ตอนที่ 22 แล้วนะครับ ตอนนี้ชื่อว่าตอนข้ามาคนเดียว <laughs> นี่ทำไมต้องชื่อนี้ด้วย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันข้างในนะครับ วันนี้วันเสาร์แล้วพรุ่งนี้พี่เป็ดหยุดนะครับ อยู่กับพี่เป็ดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับนะ วันอาทิตย์พี่เป็ดอาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับ วันหยุดนะก็แบบไม่ค่อยอยากเจอหนักหน้าคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะ อยากอยู่ห่างๆบ้างอ่ะโอเค เข้าไปดูกันเลยครับ วันนี้พี่เป็ดอยู่กับใครเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวพี่เป็ดจะเล่นให้ดูนะครับ เหลืออีกแค่3ตอนแล้วนะ ก็เริ่มกิจกรรมกันเลยนะครับ วันนี้อยู่กับน้องเก๋ง น้องเก๋งลี่นะครับ นี่ชื่อก็ง่ายๆนะมาติดตามได้ระยะหนึ่งแล้ว สูตรลองไล่เบ็ด 15 20 25 auto ไป 20 แล้วหยุดไว้ที่ 10 คือพี่เป็ดไม่ค่อยเข้าใจหรอก เข้าใจแต่ว่า พี่เป็ดจะไล่เบ็ดให้จนถึง 25 แล้วพี่เป็ดจะกด auto 20 ครั้ง แต่พอมันหมุนครบ 10 ครั้งนี่ให้หยุดแล้วกดเองนะ เข้าใจวะเนี่ย เอาไม่เป็นไรก็เล่นตามนี้แหละพี่เป็ดงงๆ เพราะว่าหลังจากที่กดไปหยุดไป 10 ครั้ง กดเอง 10 ครั้งนะ คืองงๆอ่ะ แล้วให้กลับมา auto อีกครับ จัดไป อุ้ยเอาแปะมาช่วยเราได้ไก่แถวอ้าวไม่เป็นไร ก็ให้กดเอง 10 ที แล้วที่เหลือ auto ไม่เทอร์โบ แต่ไม่เอาพี่เป็ดไม่ auto แล้ววันนี้ วันเสาร์ครับ อารมณ์ดีด้วยพี่เป็ดก็อยากกดแบบกดให้เลยนะ แต่ถ้าไม่เข้าก็อย่าว่ากันนะ นี่ อุ้ยเอาแปะเต็มเลยอะ แล้วก็ ชื่อตอนนะครับ พี่เป็ดจะตั้งชื่อตอนว่าตอนข้ามาคนเดียว แต่ว่ามันจะอ้วนมาตัวเดียวก็ได้นะ <laughs> เอารูปแมวขึ้นอ่ะก็ สูตรนี้ก็คือเมื่อนานมาแล้วนะครับ นี่เมื่อกาลนานก่อน มี <laughs> คนแนะนำพี่เป็ดว่า พี่เป็ดครับพี่เป็ดครับ ลองเข้าเกมแล้วเลือกให้มันมีหน้าแมวตัวเดียวนะ ตอนนั้นคืออยู่ channel หลัก channel นั้นน่ะ ก็พี่เป็ดก็กดเข้ากดออกกดเข้ากดออกอยู่ประมาณ 4-5 ครั้ง แล้วก็ จนมันเจอแมวตัวเดียวฮะเพราะปกติส่วนใหญ่เข้ามาเนี่ย มันจะเป็นหน้าแมว2ตัวนะจะมีแมว2ตัวว่างั้น เขาก็บอกว่าให้มันมีแมวตัวเดียวครับพี่เป็ด พี่เป็ดก็กดครับวันนั้นรู้สึกว่าได้เยอะเลยแหละนะเข้าง่ายเหลือเกิน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จกันไปก็เลยกลายเป็นชื่อตอนนี้ฮะก็ลองเลือกดูใครที่ไม่เคยลองฮะเลือกให้ตอนเข้าเกมมันมีอ้วนตัวเดียวครับ <laughs> สั้นๆง่ายๆได้ใจความมาเอาใจช่วยน้องเก๋งกันต่อเลยครับสูตรไล่เบ็ด15 20 25ซึ่งทำให้พี่เป็ดงงและงงอีก <laughs> ขอให้มันลงเลยกันนะ โลกสวยด้วยมือเราครับพี่เป็ดกดให้เลย <laughs> เหลาให้เองเลย พี่เป็ดว่ามันกดเองอ่ะมันเข้าง่ายกว่านะ ลองสังเกตคือแบบว่าด้วยความที่ว่ารักเพื่อนๆทุกคนก็เลยจัดไป <laughs> ไม่มีความเขียวเลยนู่นไปอยู่ซอย5นะ <laughs> แปะมาแล้วเว้ย คือทำไมอ่ะ ปกตินะเมื่อก่อนพี่เป็ดแบบว่า มองข้ามไผ่กวนอิมมากฮะจัดไป จัดไปนี่ไง มันต้องเรียกมันดังๆหน่อยช่วงนี้แมวเริ่มหูตึงแล้วเพราะว่าโดนหน่ำไปทั้งอาทิตย์นะ อ้าวน้องเก่งลี่ได้รับรางวัลนะครับอย่าลืมติดต่อไปที่ฝ่ายกิจกรรมถ้าหาไม่เจอลองค้นหาดูลิงก์ที่บอกว่าเป็นไลน์กิจกรรมนะครับติดต่อไปเลยก็ขั้นตอนง่ายๆสั้นๆก็คือแคปหน้าจอบอกว่าเนี่ยครับผมเป็นเจ้าของชื่อ YouTube ชื่อนี้ชื่อน้องเก่งลี่นะเพราะพี่เป็ดก็จะประสานที่อีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมแล้วก็แจ้งชื่อเลขบัญชีชื่อจริงอะไรไปนะตามขั้นตอนเล็กๆน้อยๆแล้วก็นั่งรอครับอาจจะเร็วบ้างช้าบ้างเนื่องจากว่ากิจกรรมยังมีค้างอยู่เยอะนะฮะพี่เป็ดไม่ได้จัดกิจกรรมคนเดียวนะมีหลายคนนะครับใครสนใจที่จะรอข่าวกิจกรรมใหม่ๆก็แอดเพื่อนเข้าไปได้นะฮะพี่เป็ดก็เข้าไปอ่านบ้างนะอาจจะได้เจอกันได้คุยกันหลังไมค์ด้วยก็ได้อ่ะโอเคมาลุ้นน้องเก่งลี่ต่อนะครับ10 สปินแล้ว ได้รางวัลไปนะดีใจด้วยแล้วกันทั้งอาทิตย์เลยวันนี้แบบอาทิตย์ขุดทองของพี่เป็ดเลยนี่ ถือว่าดวงดีสุดๆนะฮะ ตอนแรกวันนี้ทั้งเมื่อวานทั้งวันนี้คิดว่าจะจัดตอนพิเศษให้แต่พี่เป็ดมีภารกิจเยอะแยะเลยคราวนี้ก็เลยขอติดไว้ก่อนนอกจากว่าเฮ้ยมันมีจังหวะพอจะได้เล่นได้ทำหน่อยก็ ดีไม่ดีพรุ่งนี้วันอาทิตย์อาจจะมีตอนพิเศษนะเพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วพี่เป็ดไม่อยากให้เพื่อนเหงานะ <laughs> แบบ พี่เป็ดเหงาด้วยแหละไม่ใช่อะไรแต่ว่า อย่างวันอาทิตย์นะอยากพักผ่อนนะอยากอยู่ห่างๆเทคโนโลยีทั้งหลายแหล่นอนกลิ้ง <laughs> ดูแลตัวเองไว้ซักบ้านถูผ้าล้างจานเช็ดกระจก กวาดหลังคาเลยนะ <laughs> ว่างจัดเอาดูกันไปดอกสุดท้ายครับรวมแล้ว 2,010 บาทรวมกับ276 <laughs> อันนี้พอนับได้เว้ยเป็น 2,286 บาทนี่พี่เป็ดเก่งคณิตศาสตร์แล้วเว้ยวันนี้เว้ย หัวไบรท์เด้อ อ่ะลุ้นต่ออีกหน่อยครับหลังจากที่ออกมาจากโบนัสเกมพี่เป็ดจะไม่ปรับเบ็ดขึ้นทันทีนะครับกดต่อไปเลยต่อเนื่องไปเลยนะเฮ้ยจัดไปอีกรอบหนึ่งโอ้โหอีสานเขียว <laughs> ไผ่กวนอิมเต็มหน้าจอ เดี๋ยวกำค้างกันแป๊บนึง <laughs> มาแล้วครับมียันแล้วอยากให้มันลงอีกรอบนึงเลย อันนี้ถือว่าได้ประมาณ 2,000 แล้วพี่เป็ดรอเลขสวยๆก่อนถ้าไม่ 2,500 ก็ 2,000 นะพรุ่งนี้วันอาทิตย์อย่าลืมนะพี่เป็ดหยุดอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าบ้างเร็วบ้างหรือไม่ตอบเลยอย่าว่ากัน <laughs> เข้าใจไหมวันหยุดเนี่ย มันก็ต้องพักผ่อนกันบ้างนะ ก็ดูกันต่อไปครับพี่เป็ดอยากให้มันลงอีกรอบนึงอ่ะคือช่วงนี้เอาแปะลงง่ายนะแต่วันนี้ จากความรู้สึกแล้วพี่เป็ดว่ามันเหนียวนะหนึบๆนิดนึงใครเล่นก็ระวังนิดนึงนะครับจัดไป โอ้โหไผ่กวนอิมโถ่เอ้ย <laughs> อ่ะลุ้นต่อไม่เป็นไรครับเข้าแถวมาจัดไปเอ้ย <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะ ไม่ลงอ่ะ นี่เป็ดอยากได้อีกรอบนึงอ่ะไอ้อ้วน ข้ามาคนเดียวไม่ใช่ข้ามาครั้งเดียว <laughs> นะครับว่าเข้าใจอะไรผิดวะ โอ้ ดูทุนก่อน อุ้ยก้อนทองมาเว้ย <laughs> โดนแน่โดนเป็ดแน่แปะฉายซิงเอีย <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะจะบอกชื่อบอกอะไรเวลาพี่เป็ดสงสัยอะไรก็มีการตอบมาการคุยกันนะ อุ้ย กะว่าเป็นรันเวย์แล้วแหละลงแน่นอนแล้วคือทางลงนะไม่ใช่ว่าแมวลงนะ แต่ก็ไม่แน่นะวันก่อนไงจำได้ไหมสูตรไอ้วาเลนไทน์อ่ะจำได้ไหมสูตรที่กด bet 75มันลงตอนที่เราเหลือแค่8 บาทเองนะ <laughs> มันยังลงเลยใช่ไหมดอกสุดท้ายขอคำสุดท้ายในชีวิตไอ้อ้วน <laughs> ไผ่กวนอิม ทำไมตอนแมวลงเขาน่าจะนับตังค์ให้เราหน่อยนะเป็นตัวพิเศษบ้างอะไรอย่างนี้นะน่าจะดีขึ้นเยอะ <laughs> นี่เอาใจช่วยนะ มาตัวเดียวแล้วครับพี่เป็ดหารันเวย์แล้วแหละนี่มันไม่ไปไหนแล้วทุนเหลือ28 บาทเดี๋ยวลุ้นๆอีกทีนึงไอ้อ้วนมันลงมาบ่อยอยู่นะ หรือจะเอา ต่ำกว่านั้นดีอุ้ย สิงโตไม่ทันนะ มาแถว2อ่ะ ไม่ได้อุ้ยเหลือ14 บาทเดี๋ยวกดลดลงก่อน เอาเดี๋ยว <laughs> ค้างเมื่อกี้แบบ ไปจะกดแต่ไม่กดเดี๋ยว คือจะกดแล้วแบบพี่เป็ดลากเมาส์ออกมาแล้วมันกดได้แล้วเว้ย <laughs> คือแบบ เห็นว่ามันเหลือ14ใช่ไหมเหลือ2014พี่เป็ด อยากได้เลขสวยๆอ่ะ แต่จะกด bet 10 25ไงก็เลยแบบกดค้าง <laughs> เอาเมาส์ค้างแล้วก็ลากออกมาเพื่อที่จะไม่กดมันค้างกดอะไรไม่ได้เลยเว้ยไม่เป็นไรกดได้แล้ว <laughs> กดได้แต่ไม่ได้ตังค์อ้าวอยู่กันเท่านี้แหละเหลือ2 บาทที่เป็ดไม่กดและได้กำไรประมาณ 1,500 นะน้องเก่งนี่อย่าลืมติดต่อฝ่ายกิจกรรมรับรางวัลนะครับอ่ะพรุ่งนี้วันหยุดอย่าลืมนะ เป็ดก็ไปแล้วได้เงินก็ถอนครับ <laughs> เจอกันวันจันทร์ละกัน แล้วก็พร้อมกับข่าวกิจกรรมใหม่ฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe พี่เป็ดไว้ด้วยนะครับ ใครเล่นก็ขอให้โชคดีละกัน เหมือนกับพี่เป็ดเป็นอาทิตย์ขุดทองจริงนะอาทิตย์นี้ได้แบบกระหน่ำจัมโบเอมากเลย ไปนะครับ bye bye ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ข้ามาคนเดียว
อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับ